เพื่อนต้องความพี่
ไอ้ฉันล้มฉันล้มแล้วฉันล้ม เธอฉันล้ม ยิงมันมันจะตายแล้วฉันยิงไปมาเจ็บสวยสวย สวยมากเลย ชิบหายแล้วนั่งลำเดียวกับกูด้วย
โอ้ อะไรกดตลาดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบกด้วยนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไปเห็นไป
ข้างล่างข้างล่าง บนอีกตัวบนอีกตัว
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล มีใครได้ยินไหมคะ แบกหน่อยนะคะ แบกหน่อยค่ะ ได้ไหมคะ แบกหน่อยได้ไหมคะ แบกหน่อยนะคะ ฮัลโหลได้ไหม ได้ไหมคะ แบกหน่อยค่ะ
ได้ยินไหมครับเนี่ย
ได้ยินค่ะได้ยิน แบกหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
บริษัทข้างนอกเนี่ยข้างหน้าฉันอะไปไหม
ใช่
ไปดูกัน ว่ามันมีขนไหมอะตามฉันมาเธอตามฉันมาหน่อยเดี๋ยวฉันตาย
อ่า
ว่าไงจ๊ะเรียกฉันเปล่า เมื่อกี้เธอเรียกฉันเหรอ เปิดไมค์คุยกับฉันหน่อยดิ ฮัลโหล เหรอเปิดไมค์คุยกับฉันหน่อย เธอ ฮัลโหลเธอ นี่ฉันได้กระทะฉันได้กระทะแล้ว
เอาไปทอดไข่เลยครับทอดไข่อร่อยนะทอดไข่
เธอจะบ้าเหรอ
แซ่บพร้อมแซ่บพร้อม
เธอจะบ้าเหรอมันทอดไม่ได้
ทอดได้พี่
มันทอดไม่ได้มันเอาไว้กันกระสุน
อืม กระทะเอาไว้ทอดไข่กันกระสุน
เกมนี้มันทำอาหารได้ด้วยเหรอ
ทำอาหารได้
ไม่ได้มันทำไม่ได้มันกันกระสุนได้อย่างเดียวฉันรู้เธอไม่ต้องโกหกฉันหรอกฉันรู้
ไม่เชื่อเอาไปทอดไข่ตรงนี้
มาทอดไม่ได้มันไม่มีไข่ให้ทอด
ถ้าเอาไปทอดนั้นก็ได้
เธอโกหก
เอาทอดเห็ดไหมเห็ดสี
ไหนไหนเธอมาทอดให้ฉันเธอมาทอดให้ฉันดูสิ
ม่วง
มาดู
ไม่มีกระทะแต่มีด
เธอมาทอดให้ฉันดูก่อนสิเธอคนไหนอะ อะ เธอคนไหน แล้วฉันจะไปหาใครเนี่ยฉันไม่รู้เธอพูดอยู่เธอคนไหนอะไหนเธอคนไหน เอาแล้วเธอเงียบแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย เนี่ยแล้วก็เธอก็ขำแล้วเธอไม่บอกฉันนะเธอคนไหนอะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงกระทะ
อะ
เสียงกระทะ กำลังลวก
ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังอะเสียงเหมือนสึนามิขึ้นเลยเสียงเหมือนสึนามิมาเลยอะ ว้ายมีคนกระโดดอ๋อที่เราเหรอ นู่นข้างหน้ามีทะเลมีทะเลด้วย
อืม
อะไรอะ
กระทะทอดไข่ดี
ไหนเธอทอดให้ฉันดูเธอทอดให้ฉันดูก่อนสิ
ทอดหมูก็ได้นะ
ไหนมาทอดได้จริงๆเหรอ
จับกระทะขึ้นมา เอาไปหาเห็ด เห็ดยังไม่มี
ไหน
เห็ดยังไม่มีเลยนี่
ไม่กินยังไม่หิวเฮ้ยคน
เอาเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างนี้นึงนี่ โอ้ยทำกูกันทำกูกันเออ
ดาวแล้วดาวแล้วฉันยิงดาวแล้วฉันยิงดาวแล้ว
อืมมวยสับ
เย่
มีตัวมีตัวมีตัวตัว
ดาวแล้วดาวแล้วฉันยิงดาวแล้วฉันยิงดาวแล้ว
เยี่ยมครับโอ้ฝีมืออะไรกัน ฝีมือใช้ได้
มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว
ไม่ตัวหลังเอามากันเอาเลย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 
ดาวแล้วดาวแล้วมันยิงดาวแล้วฉันยิงดาวแล้ว
ผมตายแล้ว
เอ้าเคียวตายแล้วสิ
เอาเธอตายแล้วเหรอ
ไม่
ฉันขอโทษนะฉันช่วยเธอไม่ทันหรอก แต่เธอเนี่ยเธอดูดิฉันได้ตั้ง19
โอ้เมื่อย
คิวอ่ะ
อืม ผมมาแล้วมันทอดไข่ดีอย่างนั้นแหละมันกันกระสุน
ฉันได้
เออมีตัวข้างบน
อยู่ไหนบอกฉันด้วย
สามสาม
ไพ่ได้คิวซีซีตู้นี่น้องตอนเรียนเก่งแต่ว่า โอ้ในเก่งคนนี้วะเพิ่นเว้าอันบ่ค่อยทองนี่
มีคนยิงฉันน่ะ
ก็อยู่ข้างบน
อยู่ไหนมาอยู่ไหนไอ้
นี่ไงนี่ไงต้องเบอร์สามเนี่ย
มันเจ็บแล้วเธอมันเจ็บแล้วมันเจ็บมันเจ็บ มาตายยัง
ยัง
ยัง
เพื่อนทุกคนที่
ไอ้ ฉันล้มฉันล้มแล้วฉันล้ม เธอฉันล้ม ยิงมันมันจะตายแล้วฉันยิงไปมาเจ็บสวยสวย สวยมากเลย เธอระวังเธอระวังตายนะเลือดเธอนั่นน่ะ
เหมือน เมื่อยเมื่อย ท่านบอกหมอกแรงนะ
เว้ย เว้ยเลือดเจ็บเลือดฉันเจ็บ ไปเธอไปเธอวิ่งเร็วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอ้เลยจริง มาท่านหรอไม่ทันหรอกมั้ง
เธอเร็วๆเธอเดี๋ยวตายนะ
เรียนปัญญาห้อง ต้นวะ
เธอตามฉันมาเร็วๆเดี๋ยวเธอตายนะ
เฮ้ยโป้วะ
เป็นไงให้เขียว
โป้วะนี่
เร็วเธอเร็ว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 เดี๋ยวตายนะ
เฮ้ยเบอร์สองโป้วะนี่คนคนนะคนคน
คนอยู่ไหนคนอยู่ไหน
คนคนอยู่โรงเรียน เรียนโรงเรียนโรงเรียนล่างโรงเรียนล่างซ้าย
โอ้ยข้างหน้าฉันก็มี
โป้แล้วนี่ ตอนเลยกับโป้แล้ว
เธอข้างหน้าก็มีคนนะระวังนะ มีคนมีคนมีคน ข้างหน้าฉันมีคน ระวังนะระวัง เธอวงมันจะบีอีกแล้วอ่ะ เอ้ยเราจะตายไหมเนี่ย
มาแล้ว
เธอเราจะตายไหม
มีกระทะโอเค
เออ
เอา
ฉันกลัว วงบีเหรอมันมีคนอยู่ขวานะขวามือมีคนน่ะมันยิงฉันแล้วน่ะ เธอวิ่งเร็วๆเธอวิ่งเร็วๆเวลาเธอวิ่งเธอถึงปืนวิ่งมาวิ่งเร็ว
ชื่อปืนวิ่ง เบียร์
มี
Beer Pong
คนสอนฉันมา
อ๋อ
เขาบอกว่าถึงปืนวิ่งแล้ววิ่งเร็ว เธอ
อืม
ว้ายฉันจะตายเธอฉันจะตายมีคนยิงอ่ะ
คนคน ล้างขวามือขวามือล้างขวามือ ขับบนสะพานขวามือ ระวังล้างหน้าล้างหน้า นี่ไง
เธอฉันได้ยินเสียงอยู่บนหัวฉันน่ะ
เนยจะอุ้มมาคนแล้วลูกเออ
โอ้ยคนเยอะเลยคนเยอะคนเยอะ
เพื่อนโดนเพื่อนโดน อืม ลงแล้วลงมาแล้วลงมาอ๋อโดนลงเฉยเลยโอ้ยอด
เธอฉันวิ่งแล้วนะ
โอ้ค่อยว่าค่อยว่านักเก็บบอล
เธอฉันจะรอดไหมเนี่ย ว้ายฉันจะตายระเบิดตัวเองแล้ว เธอฉันจะตายฉันจะตายฉันจะตาย
ไม่ตาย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  โอ้โหฝีมือ
เธอฉันจะตายไหมเนี่ย
สุดยอดไม่ตายครับไม่ตายที่หนึ่งมา โอ้โหเป็นไง
เย้ฉันไม่มีไอวอลนะ ถ้าฉันมีไอวอลฉันยังไม่ตาย
เสียงนี่คุ้นๆนะเนี่ย
อะไรอะไรนะเธอ
อย่าลืมเอากระทะไปทอดไข่นะ
ได้ได้